สินใจ
วินัยนามคุณอะไรครับ
ตัดสินใจเอาตัดสินใจเอาปืนออกมาเนี่ย แล้วยิงเนี่ย
ผมพาแฟนผมไปส่งโรงพยาบาลครับ
เออ
เขาหายใจไม่ออกผมบอกว่า ช่วยเขาทีหมอช่วยก่อนแล้วเขาก็ซักเขาซักมากเขาซักประวัตินะครับซักเหมือนตำรวจซักผู้ต้องหา
อืม
ซักไปอยู่ไหนทำอะไรโดนอะไร เหตุเกิดที่ไหนบอกพี่คนหายใจไม่ออกแล้ว ช่วยเขาก่อนเถอะ
อืม
ญาติก็อยู่แล้วก็อยู่เดี๋ยวค่อยซัก ช่วยก่อนเถอะบอกต้องบอกก่อนงั้นก็ไม่ช่วย ช่วยไม่ได้
อืม
บอกพี่ขอร้องอะช่วยได้ไหมช่วยก่อน คนจะหายใจไม่ออกแบบเลือดออกปากสำลักเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็เดินหนีบอกไม่บอกผมก็ช่วยไม่ได้หรอกเขาก็เดินหนีบอก ผมบอกเขาบอกพี่ช่วยได้ไหมไม่ช่วยจริงๆนะบอกกูไม่ช่วยผมก็ชักปืนออกมาขู่เขา
อืม
แล้วก็ด้วยความเมาด้วยความโมโหปืนก็ลั่น
เมาด้วยโมด้วย
ครับ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจยิงเลยครับ
เออไปที่ร้านคาราโอเกะ
ผมไม่ได้ทำครับ
จากนั่นไปไกลไหม
จากเขาชะกันไปวังน้ำเย็นประมาณสิบโลครับ
สิบโล
ครับ
แล้วก็ไปถึงที่ร้าน
ครับ
เองลงไปหรือไม่ได้ลง
ผมลงไหมครับ
ลงไป
ครับ
แล้วตกลงได้ยิงไหม
ไม่ได้ยิงครับ
แล้วใครยิง
ไอ้แงดครับ
ไอ้แงดผมมีไอ้แงดมาอีก
แงะแงะกับเขียดคนละคน
คนละคนครับ
แง้คือใครอ่ะ
ไอ้แงดคือเพื่อนกันครับ
ตกลงที่ไปที่ร้านนี่เขาเกะไปกันกี่คน
ไปสองคนครับ
ไปกับแงะ
ไม่ใช่อะไอ้แงดนี่เป็นเขมรมันมาอยู่ตรงนั้นครับข้างหลังอะ
เอาแล้วมันไปยิงเขาทำไมไอ้แงดอะ
ก็ครับ
ไอ้แงดเนี่ยปืนไอ้แงดเอาปืนเราไป
ครับ
นี่นะไอ้ปืนไอ้แงสปืนที่ยิงเมื่อคืนเนี่ยปอกเหมือนกันหมดเลยมึงซื้อมาด้วยกันนึงไง
ไม่ครับ
เนี่ยเหมือนกันหมดทุกปอกเลยที่โรงพยาบาลที่ที่ร้านคาราโอเกะที่เองยิงที่บ้านเมื่อคืน มันกระบอกเดียวกันหมดเลย มันช่างประจวบเหมาะนึงไง
ก็บอกมันเอาปืนผมไปครับ
อ๋อมันเอาปืนเองไป
อ๋อ ไอ้แงดเอาปืนเองไป
ครับ
เอาไปตอนไหน
ก็เอาไปตอนลงมา ผมลงรถไปรับมัน
ลงจากไหน รับที่ไหน
ป่าข้างหลังร้านนะครับ
ป่าข้างร้านเองแล้วเองนัดกันไว้ไงตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะ
ครับ ตั้งแต่เย็นแล้วครับโทรหาผม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วกลางคืนเนี่ย แล้วเองเอาปืน
หลังจากที่ตัวนายวีระถูกตำรวจจับกลุ่มแล้วนะครับ วันนี้ล่าสุดเขาได้ถูกนำตัวมาแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ที่จังหวัดชลบุรีครับ ตัวเขาเองก็รับสารภาพในบางส่วนนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่เจ้าตัวนั้นยังคงให้การปฏิเสธอยู่ครับ